วันนี้ผมพาเพื่อนๆมา วัดใหม่อมตรสนะครับ พาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคล สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ก็มาเช็คราคาดู จากทางวัดเลยนะครับว่า ราคาวัตถุมงคลสมเด็จบางขุนพรหม ภายในวัดเลยนะครับตามไปด้วยกันนะครับผม ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ผมอยู่สามเสนซอยแปดนะครับเพื่อนๆจะพาเพื่อนๆมาวัดใหม่อมตรสนะครับ เคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ก็มีเสียงเรียกร้องอีกนะครับว่าให้มาถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ เอาแบบชัดเจน เจาะลึกครับ ครั้งที่แล้วเขาบอกไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู วัตถุมงคลภายในวัดให้ชัดเจนเลยนะครับตามผมมาครับ วัดใหม่อมตรสก็มีชื่อเสียงในด้านวัตถุมงคลก็คือพระสมเด็จกรุบางขุนพรหมนะครับโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม รับเป็นประธานในการจัดสร้างพระพิมพ์สมเด็จ และก็พระเครื่อง ที่สร้างจากผงอิทธิเจ ปัทมัง ตรีนิสิงเหและมหาราช ตามที่เสมียนตราด้วงต้นตระกูลธน โกเศศ ได้ขออนุญาตจัดสร้างขึ้นเพื่อบรรจุในองค์พระเจดีย์เมื่อพศก็ สองพันสี่ร้อยสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จได้เมตตาโขลกตำผงผสมผงวิเศษและอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยตัวท่านเองนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆ พาเข้าชมวัตถุมงคลเลยครับว่ามีอะไรบ้างภายในวัดนะครับนี่ครับ พระศิวลีขนาดห้านิ้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับสวยนะครับแล้วก็ สมเด็จขนาดหนึ่งนิ้ว นี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ มีกระจกครอบด้วยนะครับ นี่ สมเด็จขนาดเก้านิ้ว นี่สวยมากเลยครับเพื่อนๆ เป็นสีดำด้วยนะครับรมดำ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ พระพุทธขนาดเก้านิ้วนี่สวยรมดำนะครับ นี่ห้านิ้ว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ขนาดห้านิ้ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี่เป็นขันน้ำมนต์ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็มาดูนี่ บูชา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า พระชุดผงพิเศษนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่พิเศษ เอ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สวยนะครับเพื่อนๆ นี่ ก็จะบอกพศไว้ด้วยนะเพื่อนๆนี่ บอกพศแล้วก็ราคาพิมพ์ใหญ่พิเศษ สามร้อยห้าสิบเก้า สวยมากเพื่อนๆ มีสองสีนะครับ นี่ ก็อยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ พิมพ์เส้นด้ายพิเศษ A บูชา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเพื่อนๆ แล้วก็พิมพ์เส้นด้ายพิเศษ B สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี่ราคาจากทางวัดเลยนะครับเพื่อนๆ สองร้อยสี่สิบเก้า พิมพ์อกครุฑพิเศษ นี่ สวยมากเลย สำหรับใครชอบสมเด็จนะครับ พิมพ์รูปเหมือน สองร้อย นะครับ แล้วก็พิมพ์เส้นด้าย หนึ่งพัน ก็มีนะ แล้วแต่รุ่นเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้ หนึ่งพัน นะ นี่ หนึ่งพัน สวย พิมพ์เส้นด้ายพิเศษ A นะครับ บูชา หนึ่งพัน นะครับ ก็พิมพ์ใหญ่นิยมบูชา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเพื่อนๆนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พิมพ์ใหญ่นิยม นี่เป็นชุดเลยเพื่อนๆ เป็นชุดเลย เป็นชุดเลย แปดร้อยเก้าสิบเก้า เอ๊ะ ได้ทั้งชุดหรือเปล่านี่ แปดร้อย น่าจะได้ทั้งชุดนะครับ นี่ เก้าสิบเก้า เพื่อนๆ พิมพ์เส้นด้าย นี่ก็ เก้าสิบเก้า นะครับ เก้าสิบเก้า นี้ หนึ่งร้อย นะครับ พิมพ์ พิมพ์ใส่ญาตินะครับ พิมพ์ใส่ญาติ หนึ่งร้อย นะครับเพื่อนๆ แล้วมาตรงนี้ นี่ เก้าสิบเก้า ครับ พิมพ์ปลกโพ พิมพ์สังฆาธิ เก้าสิบเก้า ครับ นี่ พิมพ์รูปเหมือน เก้าสิบเก้า นี่ก็ ห้าสิบเก้า นะครับ พิมพ์เกตบัวตูมเก้าสิบเก้าครับผม นี่ พิมพ์ฐานคู่บูชาเก้าสิบเก้า นี่ ก็ ห้าสิบเก้าหรือเปล่าเมื่อกี้ นี่เก้าสิบเก้าครับน่าจะเก้าสิบเก้านี่พิมพ์ฐาน แซมนะครับ ส่วนมากก็เก้าสิบเก้านะครับ นี่พิมพ์จันลอยบูชาหนึ่งร้อยยี่สิบครับเพื่อนๆนี่ พิมพ์ใส่ญาติสองร้อย สามร้อยก็มีนะครับ สามร้อย นี้หนึ่งพันสองร้อยนะครับเพื่อนๆเบ้า เบ้าทุกเล็กเหรียญจอบเล็กหกร้อย เหรียญพระสมเด็จเนื้อนวโลหะ สองร้อยสี่สิบเก้าครับ นี่ครับเพื่อนๆสองร้อยสี่สิบเก้ารูปหล่อสมเด็จใหญ่ทองแดงนะครับเนื้อทองแดงอุ้ยสวย น่าเก็บครับเพื่อนๆนี่ บูชา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ต สมเด็จเนื้อทองแดงผิวไฟอุ้ยสวย นี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเป็นล็อกเก็ต พระครูพิพัฒน์ ตรงนี้เป็นเหรียญชุดพิเศษแปดเหรียญนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่สวยนะครับ นี่ก็ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญชุดพิเศษแปดเหรียญนะครับ นี่เหรียญพุทธทองแดงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สวยๆเพื่อนๆเนื้อนวโลหะก็หกร้อยสี่สิบเก้าเป็นเหรียญพระพุทธนะครับ เป็นรูปสมเด็จ พุทธจารย์โตนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลภายในวัดใหม่อมตรสแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมา กราบขอพร องค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ เป็นรูปเหมือนท่านนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ตรงกับวันสงกรานต์นะครับ ทางวัดก็จะเตรียมน้ำไว้ให้ ญาติโยมส่งน้ำพระนะครับอยู่ตรงนี้นะครับมากันได้นะครับเพื่อนๆมากันได้ นี่ครับกำลังจัดกำลังจัดสถานที่นะครับ ให้ญาติโยมได้ มาส่งน้ำพระตามประเพณีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ เป็นตู้จัดแสดง วัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ให้เช่าบูชานะครับ เที่ยวที่แล้วผมก็มาถ่ายให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้ไม่ได้ให้เช่าบูชานะครับ พระชุดรูปหล่อเหรียญ สมเด็จนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยมากหาชมยากนะครับ ถ้าปล่อยให้เช่าบูชาก็น่าจะราคาสูงนะครับแต่นี้เขาเอามาให้ ชมนะครับ นี่ ปี หลายเก่าแก่ครับเก่าๆเลยครับนี่ หลายปีเลยครับนี่สวยๆทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆเข้ามาชมกันได้นะครับ สวยงามครับ นี่โชว์นะครับเอาไว้โชว์นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ